โรนัลโด้ปลื้มสุดๆ หลังได้รับการรองรับจาก Guinness Book World Record หลังจากที่คริสเตียโน โรนัลโดนะครับจัดการเหมาคนเดียว สอง ประตู ในแมตช์ที่ช่วยทีมชาติโปรตุเกสเอาชนะไอร์แลนด์ได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม เอ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ส่งผลให้เขายิงประตูรวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลูก แซงหน้าอาลีดาอี ตำนานดาวยิงชาวอิหร่านที่ทำได้ หนึ่งร้อยเก้า ประตูเป็นที่เรียบร้อย และด้วยผลงานในครั้งนี้นะครับทำให้ Guinness Book World Record ได้ส่งประกาศนียบัตรมาให้กับเขา เพื่อเป็นเกียรติกับความสำเร็จในครั้งนี้ของโรนัลโด หลังจากที่ได้รับของจาก Guinness Book นะครับ โรนัลโดก็ปลื้มอกปลื้มใจเป็นอย่างมากครับ หลังจากนั้นก็ได้โพสต์เรื่องราวที่น่ายินดีนี้ผ่าน Instagram ของเขา โดยใส่แคปชั่นว่า ขอบคุณสำหรับ Guinness Book World Record มันเป็นเรื่องดีเสมอที่ได้รับการยอมรับในฐานะผู้ทำลายสถิติโลก มาพยายามลองตั้งเป้าตัวเลขให้สูงกว่านี้อีกเถอะ cristiano ronaldo เผย อ่านั่นเลยครับ สมกับเป็นโรนัลโดจริงๆ แม้ว่าจะทำลายสถิติแล้วเขาก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับ เขายังตั้งเป้าหมายให้สูงกว่านี้อีก ซึ่งมันแสดงให้เราได้เห็นนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นคนที่สุดยอดมากๆ ในวันที่คุณประสบความสำเร็จคุณดีใจได้ครับ แต่อย่าหลงระเริงจนหยุดพัฒนาตัวเองไป และถ้าหากว่าปล่อยให้เป็นแบบนั้น ไม่นานหรอกครับ คุณก็จะถูกแซงในที่สุด แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับความสำเร็จในครั้งนี้ของโรนัลโดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า